อี พี สาม หลับตาทำไมแม่สาวเปิสการ์ดหุ้นค่าไม่ดีพอให้มองหรือไงเสียงห้าวเอ่ยถามขึ้นขณะที่ลดตัวลงนั่งตรงหน้าหญิงสาวสายตาเร่าร้อนของเขาไล่ละเอียดไปตามเรือนร่างแม่สาวเปิสการ์ดอย่างอ้อยอิ่งเหมือนเสือที่กำลังพิจารณาเหยื่อชิ้นโตที่ล่ามาได้ ทรวงอกอบอวบอัดแน่นอยู่ในเสื้อสายเดี่ยวผ้าบางเบาลู่ลงจนเห็นเนินอกขาวเนียนเบียนกันอยู่ในยกทรงลูกไม้ชมพูหวานเข้าชุดกันกับกางเกงในที่เขาเห็นมาแล้ว ส่วนล่างมีเพียงกระโปรงแนบเนื้อแสนสั้นขับส่วนโค้งส่วนเว้าให้ดูสะดุดตาให้ตายเธอหล่อนช่างไม่รู้ตัวบ้างเลยว่าแต่งตัวได้ล่อเสือล่อตะเข้ขนาดไหน อีกทั้งยังสร้อยแหวนที่เปล่งประกายระยิบระยับนั่นยิ่งล่อตาล่อใจโจรเป็นอย่างดีในขณะที่เขาพิจารณาหญิงสาวตรงหน้ามือหยาบกร้านของเขาก็ไล่วนลูบไปทั่วเรือนร่างสวยตรงหน้าพะพอหนูจี๊ดตอบเสียงสั่นทุกการสัมผัสของเขาล้วนทำให้ร่างกายของเธอร้อนขึ้นและอ่อนระทวยมากขึ้นไป พร้อมกับความปรารถนาที่เกิดขึ้นในใจลึกๆจนเธอไร้เรี่ยวแรงที่จะขัดขืนไอ้เสือเก้านิ้วยิ้มที่มุมปากอย่างพึงพอใจจากนั้นมือแกร่งของเขาก็ถอดเสื้อสายเดี่ยวบางเบาของเธอออกไปอย่างรวดเร็วอายยยอยหญิงสาวกรีดร้องเสียงหลงเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อถูกถอดเสื้ออย่างไม่ทันตั้งตัวกว่าเธอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ยกทรงตัวสวยของเธอก็ถูกเขากระชากออกแล้วขว้างมันออกไปอย่างไม่สนใจใยดีดวงตาของเขามีประกายไฟสว่างเจิดจ้ากำลังจ้องมองหน้าอกอบอวบของหล่อนอย่างหิวกระหาย ไอ้โจรบ้ากามหนูจี๊ดกระถดตัวหนีแต่เขากลับดึงข้อเท้าเล็กกระชากร่างบางให้กลับเข้ามาอยู่ใต้ร่างของเขาอย่างว่องไว มือแกร่งกดข้อมือของหล่อนลงกับพรมใบไม้ให้ชูขึ้นยกสูงเหนือศีรษะหยุดนะอย่าทำฉันถ้าแกทำอะไรฉันพ่อฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่หนูจี๊ดกรีดร้องออกมาดวงตาคู่สวยมีน้ำตารื้อขึ้นมาถ้านางแม่เลี้ยงใจร้ายไม่หลอกลวงพ่อของเธอจนหัวปักหัวปำเธอก็คงไม่ต้องมาตกอยู่ในสภาพเลวร้ายเช่นนี้ ไอ้เสือผู้หิวโหยไม่อาจอดทนได้อีกต่อไปเขาไม่สนใจเสียด่าทอใดๆริมฝีปากร้อนเผาฉบลงอย่างว่องไวใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงออกทั้งหมดท่านผู้ฟังสามารถเข้าไปอ่านเรื่องเต็มได้ที่รีดอะไรตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะเดี๋ยวอย่าหยุดฟังฉันสักครู่ได้ไหม หนูจี๊ดถูกความดิบเถื่อนของไอ้เสือปลุกอารมณ์ยั่วเย้าจนร่างน้อยเริ่มร้อนระอุขึ้นมาอีกครา เสียงของเธอเริ่มผะแผ่วปนหอบหายใจกระชั้นถี่ขึ้นเรื่อยๆหากปล่อยเอาไว้เช่นนี้เธอต้องถูกเอาเปรียบอีกครั้งแน่ๆดังนั้นเธอจึงเปลี่ยนวิธีการโดยใช้ไม้อ่อนเข้าหาเขาเสียงขอร้องอ่อนหวานของสาวใต้ร่างทำให้ชายหนุ่มชะงักยอมสะกดกั้นอารมณ์กระสันของตนเองแล้วเงยหน้าขึ้นมองเธอ คิ้วเข้มขมวดเข้าหากันเล็กน้อยขณะที่เสียงห้าวเอ่ยถามขึ้นว่าทำไมต้องหยุดขออีกสักทีได้ไหมข้าเงี่ยนจะตายอยู่แล้วเธอไม่รู้ตัวหรือไงว่าทำให้ข้าลุ่มหลงแทบคลั่งได้กินแล้วก็อยากกินอีกพี่เสือได้ฉันเป็นเมียแล้วพี่เสือต้องเป็นผัวฉันนะหนูจี๊ดปรือตาชำหวานกรีดนิ้วไปตามแผงอกแกร่งอย่างยั่วยุ ริมฝีปากสีแดงชุ่มชำระบายยิ้มให้ชายหนุ่มอย่างยั่วเย้าไอ้เสือเก้านิ้วกัดฟันกรอดเธอบอกให้เขาหยุดแต่เป็นหล่อนเองกับยั่วเขาจนกระนากาไขแทบจะระเบิดอยู่แล้วเขาจึงรีบตอบกลับไปว่าเธอเป็นเมียข้าก็ต้องเป็นผัวสิสิ้นคำเขาฉกปากลงที่ลำคอขาวผ่องอีกครั้งแล้วลากลิ้นเลียมาที่ใบหูเล่นเอาสาวน้อยขนลุกเกลียวขึ้นทั่วทั้งร่าง จนต้องบิดส่ายไปมาภายใต้กำแพงกล้ามเนื้อของเขาพร้อมกับเอ่ยเสียงกระเส่าว่าถ้าเป็นผัวฉันพี่ต้องเลิกเป็นโจรแล้วพาลูกน้องทั้งหมดไปอยู่บ้านกำนันเพิ่มกับฉันและเชื่อฟังฉันหนูจี๊ดกระซิบข้างหูเขาแลบลิ้นเลียที่ใบหูของไอ้เสือหนุ่มในขณะที่มือเล็กไล้ไปตามแผ่นหลังแข็งแกร่งของเขา อือแดดได้สิไอ้เสือหนุ่มตอบรับเสียงกระเส่าณวินาทีนี้เธอจะสั่งเขาไปตายเขาก็จะไปตอนแรกเขาคิดว่าจับได้กระต่ายน้อยแต่แท้จริงแล้วหล่อนเป็นแม่เสือสาวแสนร้ายนี่เองดีมากผัวจ๋ามือเรียวเล็กของหนูจี๊ดโน้มศีรษะของไอ้เสือลงให้ริมฝีปากเขาทาบทับลงมาที่ริมฝีปากของเธอ จากนั้นริมฝีปากร้อนชาของเขาก็ตอบสนองทันทีอย่างเร่าร้อนใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงออกทั้งหมดท่านผู้ฟังสามารถเข้าไปอ่านเรื่องเต็มได้ที่รีดอะไรตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะณเรือนนกนานเพิ่มเรือนไม้สักสีทองขนาดใหญ่ตั้งห่างจากชุมชนค่อนข้างไกลเพราะพื้นที่บริเวณโดยรอบมากกว่าร้อยไร่ล้วนเป็นทรัพย์ของกำนันเพิ่มทั้งสิ้น แม้จะพลบค่ำแล้วแต่กำนันเพิ่มยังไม่กลับมาบ้าน นางทิพย์เมียคนที่สองของกำนันเพิ่มจึงออกมานอนบนแคร่ให้คนใช้บีบนวดในขณะที่เธอนั้นกำลังอ่านหนังสือคู่สร้างคู่สมชีวิตผู้หญิงในวัยสามสิบห้าปีจะมีอะไรสุขไปกว่าการนั่งกินนอนกินบนกองเงินกองทองของคนอื่น ตอนอายุยี่สิบปีเธอสมัครมาทำงานในสวนของกำนันเพิ่มกินนอนในสวนผลไม้อย่างระกำลำบากจนกระทั่งเธอได้ข่าวว่าเมียของกำนันเพิ่มชีวิตเธอจึงวางแผนจับกำนันเพิ่มเป็นสามีแล้วเธอก็ทำมันสำเร็จแต่กำนันเพิ่มยังมีลูกสาววัยรุ่นที่กำลังเกรี้ยวกราดเด็กสาวไม่ยอมญาติดีกับเธอเลย เธอจึงตัดสินใจกำจัดเสี้ยนหนามตำใจโดยการยุยงให้ส่งลูกสาวไปเรียนไกลๆจากนั้นมาชีวิตของเธอก็สุขสบายอย่างยิ่งนั่งเชิดหน้าชูคอเป็นคุณนายทิพย์คุณนายทิพย์คุณนายนางแจ๋วเด็กรับใช้ซอยเท้าตึงตังขึ้นมาบนเรือนเมื่อมาถึงยังแคร่ที่คุณนายทิพย์นอนอยู่ร่างเล็กก็รีบหมอบนั่งลงพลางเรียกเจ้านายอะไรกันนางแจ๋วเออโวยวายก่อกวนความสงบฉันทำไม คุณนายทิพย์ส่งเสียงเหนื่อยๆออกมาอย่างแสนขี้เกียจคู่คุณหนูจี๊ดกลับมาแล้วค่ะนางแจ๋วบอกออกไปทั้งที่ยังหายใจหอบเพราะเธอรีบวิ่งจากหน้าบนจนมาถึงบนเรือนนางทิพย์รีบผุดลุกขึ้นทันทีคนรับใช้ที่บีบนวดเมื่อครู่ก็ถอยออกไปนั่งพับเพียบลงที่ข้างแคร่อย่างรู้งาน อีจี๊ดมาถึงแล้วเหรอด้วยความตื่นตกใจและคาดไม่ถึงว่าลูกเลี้ยงจะหาทางมายังบ้านป่าใหญ่ได้จึงทำให้เธอใช้ถ้อยคำไม่สุภาพและลืมไปว่าตนเป็นคุณนายทิพย์แล้วไม่ใช่อีทิพย์คนงานในสวนค่ะค่ะคุณนายนางแจ๋วล้ำล้ำลักบอกใช่ฉันมาแล้วและฉันจะมาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของแม่ฉัน หญิงสาวร่างอวบอัดก้าวขึ้นเรือนมาอย่างมาดมั่นดวงตาคู่สาวจ้องมองหญิงวัยกลางคนที่บัดนี้มีสีหน้าซีดขาวดวงตาเบิกกว้างอ้าปากค้างกะแกมาถึงนี่ได้ยังไง นางทิพย์แทบอยากจะกรีดออกมา ลูกเลี้ยงของเธอควรจะถูกโจรปล้นชิงทรัพย์แล้วถูกฆ่าตายข้างป่าไปแล้วตามแผนการที่หล่อนวางเอาไว้เพราะทันทีที่หล่อนทราบว่าลูกเลี้ยงจะกลับบ้านวันนี้ เธอก็ใช้เงินจ้างโจรไปดักปล้นรถบัสที่จะเข้าหมู่บ้านวันนี้ทำไมตกใจมากนักเหรอที่หนูไม่ถูกโจรฆ่าตายหนูจี๊ดสืบเท้าเข้าใกล้นางทิพย์มากขึ้น ฝ่ายนั้นที่นั่งอยู่บนแคร่ถึงกลับขยับตัวถอยหลังลนลานอย่างหวาดกลัวอย่าคิดว่าแผนการชั่วๆของแกมันจะสำเร็จอีกต่อไป เพราะไอ้โจรที่แกจ้างมันกลัวจนหนีตายไปกันหมดแล้วพี่เสือสิ้นเสียงเรียกไอ้เสือเก้านิ้วก็เดินนำหน้าลูกน้องขึ้นมาบนเรือนพร้อมกับลากชายสามสี่คนที่ถูกมัดมือลากขึ้นมาด้วยแล้วพวกมันก็ผลักชายฉกรรจ์ที่ถูกมัดไว้ล้มไปกองกันตรงหน้านางทิพย์ ไว้ นางทิพย์ร้องเสียงหลงตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดกลัวไงแม่เลี้ยงจะจ้างคนกำจัดฉันทั้งทีกลับจ้างโจรกระจอกแบบนี้เหรอคะหนูจี๊ดโน้มเข้าไปหาแม่เลี้ยงเนื่องจากแก๊งโจรของไอ้เสือเก้านิ้วบุกปล้นรถบัสที่เธอนั่งมาก่อนโจรกระจอกที่แม่เลี้ยงส่งมาฆ่าเธอ จึงทำให้เธอกลายเป็นเมียเสือก่อนที่จะถูกฆ่า จากนั้นลูกน้องไอ้เสือเก้านิ้วกับจับเจ้าโจรกระจอกปล้นอีกทีพร้อมกับรีดเอาข้อมูลที่มันรับจ้างฆ่าลูกสาวกำนันฉันเปล่าเปล่าฉันไม่รู้รู้นางทิพย์ปฏิเสธเป็นพัลวันใบหน้าที่เพิ่งจะไปทำสวยวันนี้บิดเบี้ยวอย่างรุนแรง เอาคำแก้ตัวไปแก้กับตำรวจแล้วกันนะพี่เสือจับพวกมันทั้งหมดส่งตำรวจหนูจี๊ดสั่งเสียงดัง ส่วนไอ้เสือเก้านิ้วขยับมาใกล้ๆเมียสาวหมาดๆอย่างเกรงๆพร้อมกับจิ้มนิ้วลงที่หัวไหล่เมียพลางเอ่ยเสียงอ่อยว่าเมียจ๋าถ้าไปสถานีตำรวจพี่เสือก็โดนจับด้วยสิ ดวงตาคมเข้มบัดนี้กลับส่งสายตะหวานำอย่างออดอ้อนจากเสือกลายเป็นแมวราวกับถูกถอนเขี้ยวไปเสียสิ้นกลัวอะไรพี่เป็นผัวลูกสาวกำนันไม่ได้เป็นโจรห้าร้อยเสียหน่อยส่วนไอ้พวกนี้ก็เป็นลูกน้องที่ฉันจ้างมาคุ้มครองเรือนกำนันใครมันกล้าซุบซิบนินทาเป็นอย่างอื่นได้เห็นดีกันแน่ หนูจี๊ดก็ดอกสั่งการให้ได้ยินกันทั่วทุกคนหากใครกล้าเอ่ยให้ผิดเพี้ยนนอกเหนือจากที่เธอสั่งคนนั้นไม่มีวันอยู่เป็นสุขแน่ๆจากนั้นเธอแอบขยิบตาให้กับไอ้เสือเก้านิ้วคนเป็นสามีจึงเข้าใจทันทีว่าเธอต้องการจะชุบตัวเขาเปลี่ยนจากจอมโจรให้เป็นลูกเขยกำนัน เขาจึงยืดอกขึ้นแล้วสั่งลูกน้องด้วยเสียงอันดังว่าจับพวกมันไปส่งตำรวจอายยอยไม่นะอีจี๊ดฉันจะฟ้องกำนันว่าสมคบคิดกับพวกโจรนางทิพย์ดีดดิ้นกรีดร้องขณะที่ถูกลากลงเรือนใครกันแน่ที่สมคบคิดกับพวกโจรถ้าขืนยังพูดอะไรที่ไม่เข้าหูอีกฉันจะสั่งให้ลูกน้องของฉันฆ่าแกตรงนี้แหละ หนูจี๊ดตวาดออกมาด้วยเดือดดาลส่วนไอ้เสือเลิกคิ้วสูงมุมปากโค้งนิดๆบัดนี้ลูกน้องของเขากลายเป็นลูกน้องของลูกสาวกำนันไปเสียแล้วสงสัยเสืออย่างเขาคงจะสิ้นลายแล้วจริงๆกะแก นางทิพย์ถึงกลับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกร่างอวบใหญ่ของสาววัยกลางคนอ่อนแรงลงทันทียอมให้ลูกน้องลากตัวไปสถานีตำรวจแต่โดยดีหลังจากเหตุการณ์วันนั้นหนูจี๊ดก็เล่าเรื่องที่แม่เลี้ยงจ้างโจรมาฆ่าเธอให้กำนันเพิ่มฟังและพาพ่อไปสถานีตำรวจให้เห็นกับตาส่วนกำนันเพิ่มนั้นก็ผิดหวังกับนางทิพย์เป็นอย่างมาก ไม่นึกเลยว่าคนที่เขาไว้ใจและเลี้ยงดูในฐานะภรรยาอย่างงอให้เกียรติจะวางแผนชั่วฆ่าลูกสาวสุดที่รักเพียงคนเดียวของเขาได้และได้จัดงานแต่งงานของหนูจี๊ดกับไอ้เสือเก้านิ้วอย่างยิ่งใหญ่หลังจากแต่งงานแล้วหนูจี๊ดก็ได้ลงสมัครเป็นกำนันหญิงต่อจากพ่อ โดยมีสามีและลูกน้องกำยำทรงพลังคอยช่วยงานทุกอย่าง โดยเฉพาะการแผ่อิทธิพลลับๆที่คนในพื้นที่ก็ไม่กล้ามาแหยมกับกำนันจี๊ดเมียไอ้เสือเก้านิ้วจบบริบูรณ์ ผลงานเขียนของนามปากกา X-Zeed ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นเรื่องสั้นแนวอีโรติกคอมเมดี้หักมุม สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง